และวันหยุดมีวันอะไรบ้าง วันปีใหม่ วันวาเลนไทน์ วันอีสเตอร์ วันเกิด วันฮาโลวีน วันคริสต์มาส Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Best Word Ever ของ Richard Scarry นะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ จะพาเด็กๆไปรู้จักคำศัพท์ต่างๆค่ะ ผ่านสถานการณ์แล้วก็สถานที่ต่างๆนะคะ อย่างเช่น ไปโรงเรียนในห้องครัว พาเด็กๆไปรู้จักกริยาท่าทางต่างๆ ประเภทของรถแล้วก็ยานพาหนะหลายชนิด แล้วก็ยังมีคำศัพท์อื่นๆ ในชีวิตประจำวันอีกมากมายเลย ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ ฝากกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Richard Scarry นะคะ ก็เป็นการ์ตูนดังมากๆเลย มี YouTube เป็นของตัวเองด้วยค่ะ เรามาดูเล่มนี้กันนะคะ ก็จะเป็นสอนคำศัพท์เด็กๆค่ะ ตั้งแต่ alphabet เลย A alligator B bear C cat นะคะ แล้วก็จะสอนศัพท์ต่างๆ ตามสถานการณ์ค่ะ อย่างเช่นตื่นเช้าขึ้นมาก็จะเป็น News Day นะคะ The sun is shining Kenny Bear get up out of bed ค่ะ ก็จะสอนศัพท์อย่างเช่น ปูเตียงทำยังไง He makes his bed ค่ะ แล้วก็มากินข้าว ศัพท์ต่างๆ บนโต๊ะกินข้าว หรือว่าไปที่ Rabbit Family House นะคะ เป็นห้องต่างๆค่ะ แล้วก็อธิบายสิ่งของต่างๆที่อยู่ในห้อง ต่อมาเป็นเรื่องของการระบายสีของเล่นนะคะ Sometimes it's fun to play by yourself บางครั้งก็สนุกที่เล่นคนเดียวนะคะ บางครั้งก็สนุกที่เล่นกับเพื่อนค่ะ ก็ถามนะคะว่าอะไรเป็นของเล่นที่เด็กๆชื่นชอบ Do you like to play with block? ชอบเล่นบล็อกหรือเปล่านะคะ ก็หนังสือจะมีคำถามสั้นๆ ให้คุณพ่อคุณแม่ถามคุยกับเด็กๆไปด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ เครื่องมือต่างๆค่ะ ทุกๆคนนะคะยุ่งอยู่เลย What tool do you have in your house? มีเครื่องมืออะไรที่เด็กๆเห็นที่บ้านบ้างนะคะ แล้วก็ไปที่ฟาร์มค่ะ ที่ฟาร์มก็จะมีคำศัพท์เกี่ยวกับฟาร์ม ที่ airport นะคะ สนามบิน และอันนี้ก็จะไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ จะขายหลายอย่างมาก เด็กๆได้เรียนรู้ศัพท์เกี่ยวกับผักผลไม้ แล้วก็สิ่งของต่างๆที่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ต นี่ก็จะเป็นเรื่องเนื้อต่างๆนะคะ Boat and Ship จะพาเด็กๆไปรู้จักเรือหลายประเภทเลย แล้วก็คำศัพท์เกี่ยวกับด้านสุขภาพค่ะ มีไปหาคุณหมอฟันด้วย และอันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องแต่งกาย คำศัพท์เกี่ยวกับสวนสัตว์ อันนี้เด็กๆน่าจะชอบนะคะ หรือว่าไปเที่ยวในเมือง และอันนี้ก็ไปที่ชนบทนะคะ จะมีหลายอย่างเลยค่ะ แล้ววันหยุดมีวันอะไรบ้าง วันปีใหม่ วันวาเลนไทน์ วันอีสเตอร์ วันเกิด วันฮาโลวีน วันคริสต์มาส ที่โรงเรียนนะคะ มีคำศัพท์อะไรที่เป็นสิ่งของที่อยู่ที่โรงเรียนบ้าง ในครัวมีคำศัพท์เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วเมื่อโตขึ้นนะคะ มีอาชีพอะไรบ้าง ก็รวบรวมมาไว้ในหน้านี้เลย และอันนี้ก็จะเป็นคำกริยาต่างๆค่ะ อย่างเช่น sleep wake up walk run laugh หัวเราะ smile ยิ้ม cry ร้องไห้ค่ะ เป็น machine เครื่องจักรนะคะ รถต่างๆ มีรถหลายประเภทเลยค่ะ แล้วก็การเลี้ยงเด็กอ่อน มีคำศัพท์อะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง หรือว่าไปเที่ยวละครศาสตร์ เรื่องเกี่ยวกับไฟไหม้รถดับเพลิงก็มีนะคะ รถไฟประเภทต่างๆ ไปที่ชายหาดกันค่ะ แล้วก็ปลูกพืชนะคะ สภาพภูมิอากาศ ฤดู สปริง ก็คือใบไม้ผลิเป็นยังไง ซัมเมอร์ ฤดูร้อนทำอะไรกันบ้าง ฤดูใบไม้ร่วงล่ะ แต่งตัวแบบไหน ฤดูหนาวนะคะ ทำกิจกรรมอะไรบ้าง สุดท้ายก็จะเป็นสิ่งเล็กๆ แล้วก็เป็นส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ มีเวลานอน อาบน้ำก่อนนอน อ่านนิทานก่อนนอน แล้วก็สอนนับเลข ดีมากๆเลยค่ะ เล่มนี้ครอบคลุมมากๆเลยนะคะ อ่านไปวันละ หนึ่งถึงสอง หน้าเด็กๆก็จะได้ศัพท์เยอะมากๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ